เอา
กันขึ้น โอ้
ดูท่านผู้ชมนะ
มามามาโอ้โหเอาดีพวกเลย
มาแล้วครับผม กำลังใสสวยอยู่ครับ
สวัสดีครับนานาครับ วันนี้ พานานาครับมาเยือน บ่อทรายครับวันนี้พานานามาตกปลาบ่อทราย บ่อทรายบางบานครับครั้งแรกครับ อ่านี่ก็ มาตั้งแต่เมื่อคืนครับเมื่อคืนนี้ เงียบมากครับตีเบ็ดทีเดียวก็นอนเลยครับท่านผู้ชมไม่มีปลากดปลาอะไรมาดึงเลย ก็ช่วงเช้ามาก็กินดีนะครับปลากินกลางวันรู้สึกว่าจะกินกลางวันนะครับ ครับมากับเสียหน่อยครับวันนี้
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นนนท์นะครับอ๋อนานมากเลยไม่มาออกทริปด้วยกัน
ครับผม
ครับผม
อันนี้ครับ
<laughs> ว่าจะมีตัวใหญ่ๆให้นะนะ เอฟ ซี ได้ดูกันหรือเปล่านะครับอ่า
ตามลุ้นกันนะครับคุณท่านผู้ชม ก็แกได้ปลานิลไปแล้วตัวหนึ่งเมื่อเช้านี้ ผมยังไม่ได้ครับปลานิลได้มอตะกลับไปตัวหนึ่ง นะครับนานายแกก็อยู่ฝั่งนู้นนะฮะนานายนี่ครับ นะครับนานายครับผม อันนี้นานายแก เอาหมายให้ครับผมวันนี้ แกก็ได้ปลานิลไปแล้วตัวหนึ่งครับวันนี้ ใสดีนะครับท่านผู้ชมบ่อทรายบางบาน มาช่วง ตลาดกำลังจะวายครับ นี่ก็คึมๆหน่อยครับท่านผู้ชมเช้านี้ นะครับนานายแกนี่ครับอยู่ฝั่งนู้นครับ ก็เบ็ดลงแล้วครับผม ก็ตามดูนั่นกันนะครับท่านผู้ชม ปลาก็ ใสดีครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ปลานิลบ่อบางบานครับ นี่ เริ่มแรกผมครับ กินกดเลยครับท่านผู้ชมตีแบบเมื่อกี้ครับ ไปวะควรจับวะ เข้ามาทางใต้อย่างเดียว ลงเข้ามาลุมนี่นะ ปีด สวัสดีครับท่านผู้ชม อ่าตอนนี้ก็ประมาณจะสิบโมงแล้วครับ ก็มีดึงมีอะไรบ้างนะครับ แต่มันจะเป็นตะพัก ตะพักเวลาปั่นปลาเข้ามานะครับดึงปลาเข้ามาฝั่งเนี่ย ก็จะมีอุปสรรคนิดนึงครับ สายมาก็ ปลาเล็กหายครับปลาใหญ่เริ่มเข้า นะครับจะทำกับข้าวกินนะครับท่านผู้ชมครับ ไหนกำลัง ทำปลาครับ อันนี้จะลาบปลาครับ แต่ผมจะตำมะละกอครับท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้าน้าหน่อยแกข้าวหรือเปล่าไม่รู้นะ เนี่ยครับ ปลายี่สกครับ เดี๋ยวว่ามากินกับข้าวป่านะครับท่านผู้ชม อากาศปิดมากครับท่านผู้ชมไม่มีแดดเลยวันนี้ อึมครึมมากเลย ตามลุ้นต่อครับเดี๋ยวก็ทำลาบปลากินอยู่ เอ่อ จะลาบครับสับปลาก่อนครับผม ข้าวยังเสีย ข้าวเลยนะ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
อืม นี่ครับท่านผู้ชม ปลายี่สกครับ ลาบปลายี่สกครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ดูบรรยากาศบ่อครับ บ่อไม่กว้างเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ปลาก็ค่อนข้างเยอะ ก็น้ำช่วงน้ำท่วมก็ไม่มีคนมาตกนะครับ อันนี้มาลองดู
สวยงามครับนา
นี่นานายครับมากับนานายครับนานายพามาวันนี้อันนี้ครับ
สวยงามครับนาไม้ไหนครับนา ผมอยากไปบ้างครับ <laughs>
นี่ก็ ครับตอนนี้น้าหน่อยก็กำลังต้มปลานะครับ ต้มปลานะครับ นี่ก็จะลาบนะครับท่านผู้ชม นี่ครับลาบปลาครับท่านผู้ชม ข้าวเที่ยงครับ นี่ส้มตำครับ เสียหน่อยลาบปลาครับ
ข้าวด้วยกันครับ ข้าวด้วยกันครับ
ทานด้วยกันครับผม นู่นต้มต้มยังไอ
ต้มสุกแล้วครับเดี๋ยวยกมาเลย
ต้มยังไอทวนๆอยู่เลยครับ
ไอ้ต้นทุน
ต้มมาแล้วครับ
ไหนไหนไหนแก้วเราแก้วกินแก้วแก้วกิน
ต้มมาแล้วครับ
ฮะ ไหนแก้วอยู่ไหน
ต้มมาแล้วครับ
ก่อนเนี่ยก็โสมครับ
นี่โสม เรามีโสมนะครับผมกินข้าว
ไหนล่ะแก้ว
กินข้าวก่อนมีโสมก่อนกินข้าวด้วยครับ
ไหนละแก้ว โจกโจก
นี่นะ โอ้ดี ไอ้แล้วมึงไงเนี่ย อ่ะครับท่านผู้ชมครับ ส้มตำโห อืม จับเสย
เอา เอา มาปะมาปะ
มาขอต่อ
เดี๋ยวนะ นี่ไป
โอ้ยยากไปด้วย
โอ้ยเหลือยัง
ครับท่านผู้ชม
กล่องก็มาปิด มันซัดให้ปะ
มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับเสียหน่อยครับ ปลานิลครับ
ฝากไป บัวเหลือ มาแล้วครับ
สวยๆครับ มาแล้วครับเสียน้อยโชว์ออฟเลยครับวันนี้
เห็นหรือเปล่า
มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
มาแล้วครับ
ตัวที่สี่ นี่ไม่ได้ถ่ายครับมัวแต่ไปกวาดท้ายกระบะ ใสสวยนะฮะ
โอเคครับ
พระเอกเลยครับเสียน้อยวันนี้พระเอกเลย ถึงขั้นปะเลยบ่อ้าว นี่ครับปากกาครับผม ครับดึงคันแทบร่วงครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมช่วงเย็นๆครับท่านผู้ชม ดักที่ดัก ยกเลย ทีมงานตู้เจ้เบรกแตก มาแล้วครับท่านผู้ชม ไม่หอไม่หือเลย ไม่หือเลยครับท่านผู้ชมครับ สวยครับ
กดกด เข้าดีนะตอนเนี้ย ปลาเริ่มเข้าเหยื่อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไม่ตัวใหญ่ปลาเล็ก
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใหญ่ป่ะ อาจจะจะขาดใจโอ้ ปลาหมอแม่งตัวเริ่มเลย โอ้ท้องดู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 ท้องเนี่ย
อีกแล้วครับท่านผู้ชม อีกแล้วครับวัตกลับครับ ทีมงานเบรกแตกครับ ครับตอนนี้ก็ห้าโมงกว่า เราก็มาสรุปผลงานครับท่านผู้ชม นี่ก็หลุด นับไม่ถ้วนนะครับบ่อเสนาวันนี้ ครั้งแรกครับที่มาครับ เสียหน่อยเป็นพระเอกครับวันนี้ สรุปผลงานครับ ปลากินแต่กลางวันนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับ ปลานิลทั้งหมด กี่ตัว สี่ ห้าตัวใช่ไหม
ห้าตัว
ปลานิลทั้งหมดห้าตัวครับท่านผู้ชมครับโอ้โหใส่สวยๆนะครับท่านผู้ชมนี่ฮะ ก็มีนวลจันทร์มียี่สกเล็กสองตัวครับโอเค ถือว่า สุดยอดครับท่านผู้ชมครับ ก็ โอเคครับ จากการก็สุดยอดครับท่านผู้ชมครับพาเสียหน่อยมาวันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ เนี่ยฝนมาด้วยครับท่านผู้ชม
ฝนมาพอดี ลง
มันเป็นนอกโลกแกงเลย